ลุงจ่อยเกิดเมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2499 เป็นบุตรนายสิงห์และนางทองสารไล มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด 9 คน ดังต่อไปนี้ 1. นายภูนทรัพย์สารไลถึงแก่กรรมแล้ว 2. นายชรายุทธสารไลผู้วายชน 3. นางหนูทิพย์สารไล 4. นายสังชีพสารไล 5. นางอุทัยสารไล 6. นางไพรวรรณสารไล 7. นายปรีดาสารไล 8. นายสัญญาสารไล และ 9. นายสุริยาสารไล ท่านเป็นบุตรคนที่สองของครอบครัว ตลอดชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความพยายาม อดทน และไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา แม้จะเกิดและเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลน แต่ลุงจ่อยเป็นผู้รักการเรียนรู้ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างแรงกล้า ท่านเริ่มต้นศึกษาระดับประถมศึกษา สำเร็จในปีพุทธศักราช 2518 และไต่ระดับศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งสำเร็จการศึกษาวิชาชีพครู วิชาเอกสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ในปีพุทธศักราช 2527 ในช่วงชีวิตหนึ่ง ท่านเคยรับราชการเป็นพลทหารกองประจำการสังกัดมหาดเล็ก เป็นช่วงที่ท่านต้องต่อสู้กับชีวิตทั้งหน้าที่ทหารและการศึกษาไปพร้อมกัน แม้กระทั่งในยามที่มีโอกาสสอบบรรจุราชการ ท่านก็ไม่รีรอที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ แต่เนื่องด้วยความห่างไกลของถิ่นที่อยู่ ณ ดงลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ทำให้ท่านไม่ได้รับข่าวสารทันเวลา จึงพลาดโอกาสสำคัญนั้นไป แต่สิ่งที่ไม่เคยจางหายจากใจลุงจ่อย คือความตั้งใจและความหวังที่อยากเห็นลูกหลานมีการศึกษาที่ดี ท่านจึงอุทิศทั้งแรงกายแรงใจ ส่งเสียให้ลูกหลานทุกคนได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนจนถึงที่สุด ด้วยความหวังแรงกล้าว่าสักวันหนึ่ง ลูกหลานจะได้เติบโตเป็นข้าราชการ เป็นคนดีของสังคม นอกจากความเป็นนักเรียนรู้ ลุงจ่อยยังเป็นผู้ที่มีน้ำใจ รักครอบครัว รักพี่น้องและลูกหลานเสมอมา ท่านช่วยเหลือญาติพี่น้องในทุกวาระ ทุกเวลา จนเป็นที่รักและเคารพของทุกคน ในช่วงหลังของชีวิต ท่านต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บหลายประการ ทั้งโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือด ในปีพุทธศักราช 2565 ก็ตรวจพบว่าท่านป่วยด้วยภาวะไตวายระยะสุดท้าย ต้องเข้ารับการฟอกไตและรักษาอย่างต่อเนื่อง ความเจ็บป่วยได้พรากความแข็งแรงไปจากร่างกายลุงจ่อยทีละน้อย แต่ไม่เคยพรากน้ำใจและจิตใจอันงดงามของท่านไปได้เลย จนกระทั่งเช้ามืดของวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 3:30 น.ท่านเกิดอาการหายใจลำบากอย่างรุนแรง และถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาสารคาม ในช่วงเวลานั้น แม้หลานจะอยู่เคียงข้างและคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ลุงจ่อยก็อ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนเวลา 12:30 น.แพทย์ได้แจ้งการจากไปอย่างสงบของท่าน สิ้นสุดการเดินทางบนโลกนี้ด้วยอายุ 69 ปีเต็ม หากในช่วงชีวิตที่ผ่านมา ลุงจ่อยได้ล่วงเกินผู้ใดไว้ ทั้งโดยเจตนาหรือไม่เจตนา ต่อหน้าและลับหลัง ดิฉันในนามของญาติพี่น้องขอกราบขอขมา และกราบเรียนเชิญทุกท่าน ได้โปรดอโหสิกรรม